ทำนายความฝัน ฝันว่าได้คุยกับดาราต่างประเทศ ดารา ฮ่องกง ดาราฮอลลีวูด ดาราอินเดีย ดาราพม่า ฝันว่าได้คุยกับดาราต่างประเทศ แปลว่าอะไร ฝันว่าได้คุยกับดาราต่างประเทศ แปลว่าอะไร หัวแพะ ความสันโดษ กวางมูสวิ่งหนี อุกกาบาต ตัวตลก แล้วก็มีแพะด้วย เนี่ยมีแพะสองตัว ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก เลขนำโชค เลขนำโชค ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ฝัน เห็นดาราต่างประเทศ ฝันเห็นดาราต่างประเทศ จะชาติไหนก็ตาม จะแขก จะฝรั่ง จะนิโกร นะคะ เป็นความฝันไปในทางที่เตือนภัย เป็นความฝันไปทางทางที่เตือนภัยค่ะ ไพ่บ่งบอกว่าคุณไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นจะเดือดร้อน ควรจะวิ่งหนีอุกกาบาตหรือคนที่เหมือน อุกกาบาตอะไรอย่างเงี้ย คนที่อุบาท ไม่ควรไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ท่านไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านจะเดือดร้อน ให้อยู่กับบ้านเฉยๆ ไพ่ใบนี้คือความสันโดษ บ้าน กระท่อมกลางป่า กระท่อมที่อยู่กลางป่า เป็นคนสันโดษไม่ยุ่งกับใครจนชาวบ้านชาวช่องอาจจะมองว่าเป็นแม่มดก็ได้ คือคุณน่ะเป็นคนรักสันโดษ คุณไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใคร คุณเป็นคนรักสันโดษ คุณไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใคร ในสายตาของคนรอบข้างนั้น เขามองว่าคุณเป็นคนแปลกๆ คุณเป็นคนสันโดษ คุณเป็นคนสันโดษ คุณเป็นคนแปลกๆ สิ่งเนี้ยมันก็เป็นจริงแหละ เพราะว่าคุณเป็นคนสันโดษจริงๆ คุณน่ะมีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะ เพราะนี่คือแพะ เป็นสัตว์ที่มีความมุ่งมั่นในการปีนเขา และมันก็ขึ้น และมันก็สามารถขึ้นไปอยู่บนยอดเขาได้ หลายคนมองว่าคุณอะเหมือนแบบเป็นคนที่ เอ่อ เข้ากับใครไม่ค่อยได้อะ คุณเป็นคน คุณเป็น คุณเป็นคนแปลก เป็นตัวตลก เป็นคนที่ในสายตาคนรอบข้างเขาไม่ได้มองคุณในแง่ดี ในสายตาคนรอบข้าง เขาไม่ได้มองคุณในแง่ดีนะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นตัวตลกทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่น ในด้านความรักเนี่ย มีเกณฑ์โศกเศร้าเสียใจผิดหวัง เพราะว่าคุณน่ะพยายามเต็มที่แล้วอ่ะ แต่ว่าทางนั้นเนี่ยเขาไม่โอเคกับคุณเท่าไหร่ คุณน่ะก็พยายามของคุณเต็มที่นั่นแหละ แต่ทางนั้นเหมือนเขาไม่ค่อยจะโอเคกับคุณน่ะ ก็ไม่รู้ว่าทำไม มันเพราะอะไร มันทำไม ทำไม เพราะอะไร เออ ทำไม เพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ แตกต่างจากคนอื่นก็ได้นะ อืม คุณเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคนอื่นน่ะ สิ่งเนี้ยมันไม่มีใครเข้าใจในตัวคุณไง ไพ่มันก็สะท้อนนะว่าถึงยังไงก็ตามนะ ไม่ว่ายังไง ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย คุณน่ะ ก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่ว่ายังไงอ่ะ คุณก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนถึงหลายคนน่ะ เขาจะไม่สนับสนุนคุณ ถึงมีคนที่ เอ่อ ไม่เข้าใจ อาจจะมีคนที่ไม่เข้าใจคุณน่ะ แต่ว่า คุณเป็นคนเก่งอ่ะ เออ คุณสามารถหาเงินได้หลายทางด้วยนะ เออ ถ้าไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย เอ๋จะตีว่า คุณมีเกณฑ์จะได้รางวัลนะ กำลังจะได้รางวัล ในอนาคตเนี่ย มีเกณฑ์ที่อันเนี้ยจะได้รางวัล อาจจะเป็นรางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลพระพิฆเนศ รางวัลอะไรสักอย่าง คุณเป็นคนเก็บตัวทำงานอะ เหมือนอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนไอน์สไตน์ที่เก็บตัววันๆ วันๆเอาแต่หมกตัวอยู่แต่ในห้องทดลองอะ แต่คุณน่ะจะประสบความสำเร็จแน่นอน คุณสามารถปีน คุณสามารถปีนไปขึ้นไปบนจุดสูงสุดได้ เหมือนไอน์สไตน์เนี่ยที่สามารถคิดค้นทฤษฎีสัมพันธภาพได้ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองอะ ที่ว่าใครๆก็รู้จักอะ เนี่ย คุณน่ะจะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนเก็บตัวนะ แล้วคุณก็ทำ คุณน่ะเป็นคนเก็บตัวแล้วคุณทำงานหนัก คุณทำงานจนคุณสำเร็จ คนรอบข้างมองว่าคุณน่ะเป็นคนแปลกๆ คุณจะได้รางวัลในความสามารถของคุณน่ะ แต่ความรักของคุณน่ะมันไม่สมหวังนะ คือบอกได้เลยว่าความรักของคุณน่ะมันไม่สมหวัง อันเนี้ยคุณน่ะต้องระมัดระวังให้ดีนะ จะมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามา อันเนี้ยเป็นกวางมูด วิ่งหนีอุกกาบาตอะ รู้หลบเป็นหลีก รู้ปีกเป็นหาง คุณไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้าน คุณเป็นคนแปลกๆค่ะ เลขนำโชคก็เนี่ย ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ